มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ข่าวลือแต่งงานของซนเยจินและฮยอนบินกลับมาฮือฮาอีกรอบนะคะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ อันจียอง นักข่าวชื่อดังจากวงการเกาหลีได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องข่าวลือวิวาห์ของฮยอนบินและก็ซนเยจินนะคะ ที่กำลังกลับมาเป็นที่สนอกสนใจอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนี้นะคะกล่าวว่าตอนที่ไปถามคนใกล้ตัวของทั้งคู่ พวกเขาบอกว่าฮยอนบินและก็ซนเยจินนั้นมีแผนจะแต่งงานกันเมื่อปีที่แล้วก็คือปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลหลายประการจึงไม่สามารถทำได้ ปีนี้อาจจะมีงานแต่งงานของพวกเขาในเดือนกันยายนนี้ นอกจากนี้ อันจินยองยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าฮยอนบินและก็ซนเยจินนั้นกำลังจะแต่งงานกันเนื่องจากมีการพูดคุยเกี่ยวกับสถานที่จัดงานแต่งงานในโรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวการคบหากันของพระนางที่เป็นที่สนอกสนใจ หลังสื่อดังเผยว่าทั้งสองคนคบกันมาได้ แปด เดือนแล้ว ก่อนหน้านั้นทั้งคู่มีข่าวลือออกเดทเกือบ สอง ปี แต่ก็ออกมาปฏิเสธทุกครั้ง แต่แล้วในครั้งล่าสุดนี้กลับยอมรับโดยไม่ปิดบังอีกต่อไปค่ะ อันจินยองกล่าวอธิบายเรื่องนี้ว่าพวกเขาเองตัดสินใจที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะเพราะว่าพวกเขาเชื่อใจซึ่งกันและกันมากพอ สื่อปล่อยภาพการออกเดทของทั้งคู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้พวกเขาเข้าใจว่าไม่สามารถแอบคบกันได้อีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงยอมรับกับแฟนๆในที่สุดค่ะ ความรักของทั้งคู่สุกงอมมากแล้ว ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลเรื่องของการเลิกลาเพราะว่ามันคงเป็นเรื่องที่ยาก หรือมีอะไรส่งมากระทบความสัมพันธ์ของการงานค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ